ไปดูว่าหอมแล้วเฮาค่ะ
นี่ค่ะ
ยั่วๆครับยั่วๆครับเอ้
ยั่วๆค่ะพี่น้อง
ยแต่แซ่บ
นี่ค่ะมาซดมาซดค่ะมาซดมาซด
แกงกับแกงแล้ว โอ้ย
นี่ค่ะ โอ๊ย ช่วงนี้สามีตั๋วตลอด
<laughs>
สวัสดีตอนแลงๆจ้า สวัสดีตอนฝนตกกบเขียดกำลังออกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ฝนตกตั้งแต่บ่ายบ่พ่อ
ตั้งแต่บ่าย 3หมดได้ลูก แต่ว่าตอนตกที่แรกนะแห้งนะ ตอนนี้มันก็เลยค่อยลง
นี่ค่ะฝนตกแต่บ่าย 3เหมือนค่ะบ้านพ่อน้อย
ตะเวน ตะเวนกำลังตกที่ดินฟ้ากำลังแดง
เนี่ยพ่อน้อยกำลังเฮ็ดแนวกินแลงอยู่จ้า
สวัสดีครับพี่น้อง อัน จี้มาคิดปิ้งมาคิดครับนี่ละตำเสื้อแมงดา3 ตัว
<laughs> พอดี
พอรุ่นแม่ตู้
ชายเพิ่งกลับมาจากอีสานบ้านดงน้อยค่ะ
เพิ่นเฮือมาโอ้มีมันละ อยู่นี่ก็4 5 ตัว 7 8 ตัวคนได้ครับพี่น้อง
<laughs> เหลือจากตำแจ่วค่ะก็เลยสิเอามาฝากพ่อน้อย
พอรุ่นนั้น เพิ่นไต่ไฟได้บ่ลูก
แม่นค่ะ
น่าจะแม่นเนาะ
ค่ะ
ว่ามันตัวผู้2 ตัวแล้วตัวแม่ตัวนึงเดี๋ยวเราตำหอมๆแซ่บๆเดี๋ยวพ่อจะเชียร์หลอดนี่
นี่ค่ะโอ้ย
แยกบ่บาดนี้
<laughs> พบทางสว่างแล้ว <laughs> ค่ะแต่ว่าเมนูหลักๆของมื้อนี้นี่จ้าเห็ดปวกสดๆใหม่ๆที่พ่อน้อยไปหามาได้เนาะจ้ะ
<laughs> ลืมเปิดบางคัน
ใส่จะก้อยเห็ดปวกสู่กินจ้าพี่น้องนี่ค่ะ ก้อยแซ่บๆส้มๆอันนี้ก็กำลังจะลวกเห็ดจ้า
พ่อไปเก็บ
ใส่น้ำหน่อยๆออจ้อค่ะแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนำเลยน้ำเห็ดมันจะได้ออกจ้า บ่ต้องเอาสุกคักเด้อพ่อ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
เอาพอแบบ ผ่านความร้อนแค่นิดเดียวพอ
เดี๋ยวเอา ทับที่เอาสองมากันนะยาย
<laughs> นี่ค่ะพ่อก็จะ
พ่อมันยุบตัวนี่ละพี่น้อง
แม่นค่ะ ก้อยดิบก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยสมบูรณ์แบบ จ้า
กดโฟมแล้วก็เอาเลยแล้วพี่น้อง
เราจะเอาสุกประมาณนี้เลยค่ะให้น้ำมันเดือดท่วมก็ปลงหม้อเลยจ้า
ผมก็ได้บัน
นี่ค่ะอันนี้พ่อน้อยก็ ตำแจ่วแมงดาจ้าสูตรเด็ด
แมงดา3 ตัวพี่น้อง
แต่ว่าบ่แม่นสูตรเด็ดที่ทำขายเด้อจ้าอันนี้เป็นสูตรบ้าน
สูตรโบราณดั้งเดิม
ๆนะคะ
แบบ แต่พ่อแต่แม่พาตำกินแต่
ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแดกไปค่ะ
หัวเมื่อคนจนเท่าป่านนี้ละจนเท่าๆนี่ละพี่น้อง
เฒ่าแล้วค่ะเราก็ได้ ที่จริงอั่นอยากตำสูตรจั่งซี้อยู่ค่ะแต่ว่ามันเก็บบ่ได้โดนเนาะพ่อเนาะ
แมน
มันสิบูดมันต้องใส่สารกันบูดจั่งซี้แหมค่ะก็เลย
ต้องไป โคหอมโคไปเลยซะอันนี้
เอาสูตรนั้นดีกว่า
พอน้อยยอดรัดตัดตอนนี้แบบกินง่ายๆ
นี่จ้ะผงชูรสน้ำปลาปลาแดกใส่ลงไป นี่ค่ะพอใส่เครื่องปรุงไปแล้วพ่อน้อยก็สิคนยั่วๆๆๆให้มันเข้ากันจ้ะ พร้อมจ้ำบัดนี้ค่ะ เค็มบ่ล่ะพ่อ
อ๋อคือหอมจัง
<laughs> อุ๊ยหอมหอม <laughs> สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะสิก้อยเห็ด ให้แต่พ่อก้อยเลาว่าเลาก้อยเป็นแต่ก้อยงัว
ก้อยเป็นแต่ก้อยงูก้อยเห็ดนี่ก็คือเป็น
อ๋อ
เสิร์ฟเก๋อพ่อเอ้ยุ
ค้นๆว่า มีค่อยถนัดปะเลยไป
ให้เฮาเรากินมองเลยเอาหาม
เสิร์ฟ
ใส่
เฮาไปอยู่บน
เกลือผงชูรสนะเสิร์ฟลง
เกลือ
นะ
ไป
เขา
ฮะ
มาเฮามาแล้วก็เซ็ต
เลาว่าสิพาไปกินตะแครึจั่งใด
ไปตะแค่ใหญ่
มันเปียกคักโพดแม่
ไปแต่แค่ดีกว่าผล
เออมันเปะแม่มื้อนี้ฝนตก
ข้าวโพดค่ะข้าวโพด
เว้าเป็นภาษาผู้ไทยเลยครับทราย
โอ๊ยอิหยังเกาะทรายเว้ามื้อนั้นผิดอ้อมโฮ้
<laughs>
<laughs>
โอ้คักอับอายขายหน้า
คัน
อ๋อ บ่มีผิดดอก
พริกค่ะ
ผู้ไทยอีหลีนี่เพิ่นละมีค่อยเอิ้นว่าโหเด้ลูกเพิ่นละฮ้องว่าลูกกบ
ลูกกบ
ทรายก็คิดบ่ทันพ่อเอ๊ย
เออ ลูกกบลูกเขียด
บักนาวครับผม
มะนาวใส่ลงไปค่ะ
สวด เอ้ย
อี
เบิ่งพี่น้อง
โอ๊ยมือทรายสั่นทรายหิวข้าว
หัว
สวดสวด
มันรับเป็นเบาหวานอยู่
มันสิ 2 ทุ่มแล้วเดะจ้า
ขะล่นครับผม ผลโอ
ยังบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อค่ะใส่แต่เกลือเบิ่งก่อน
้ เมนูนี้คือก้อยเห็ดปวก
คือได้น้อยแท้พ่อมื้อนี้
คือหอมแต่ว่า
หึ
อุ้ยขนาดพ่อไปบางฝนตกในเด่น
อันนี้พ่อตากฝนไปเก็บเด้อนี่ค่ะ
คือมีแล้วบ้าว่าห้ามันเกิดยามมื้อแลงก็เลยไป
ซิมเบิ่งก่อนนะ
พัดเกิดอีหลีหามีหลาย แซ่บบ่ลูก หวานหอมลงไปบาดคันแซ่บ
แต่ว่า มันแบบ จางจักหน่อยหนึ่ง
จางบ่ จางเสิร์ฟลงไปพอ
อ้าวบ่ทันได้หยอดอยู่
เข้มซะเด้
โอ้ตายๆๆ
<laughs> เว้ารัดไว้ยานเข้มเนาะ
น้ำปลากันจัง
ๆอ้าว ผักครึ่งต่อครึ่งกับเห็ดค่ะมันหายากเห็ด
บ่เปื่อยหรอกบ่พ่อใหญ่
มาเท
ปรุงซะเป็นหยัง
แกงผักก่อนบัดแกงผักพร้อมเด้
ไปๆมื้ออื่นเจอกัน
ถ้าปรุงว่าปรุงพร้อมนะเฮาใส่
นี่ค่ะ
ยั่วๆครับยั่วๆครับ เอ้
ยั่วๆค่ะพี่น้อง
ยแต่แซ่บ
นี่ค่ะมาซดมาซดค่ะมาซดมาซด
แกงกับแกงแล้ว โอ้ย
นี่ค่ะ ถ้าจะเฮ็ดนี่บ่ต้องลวกเห็ดโดนเด้อจ้ะแล้วก็เป็นเห็ดที่ได้มาสดๆใหม่ๆมาก้อยมันจะหอมแซ่บเป็นพิเศษ
อ๋อ มันยังกรุบๆกรุบๆหอมๆมันๆ
แม่นค่ะ
เทลงมาเลยครับ คนสวย
โอ๊ย ช่วงนี้สามีตั๋วตลอด
<laughs>
<laughs> เริ่มบ่จริงใจ ตัวนะ
ปิ้งข่าพี่น้อง กินกับก้อยเห็ดกันนะวะนี่
อุปกรณ์การกินของเรา
ปิ้งข่าหอม
สดอันนี้ก่อนเด้อ
โอ้ยทีละห้า
ๆอันนี้ก็แกงผัก
ดูเยอะนะ
อันนี้ก็ก้อยเห็ดปวกครับพี่น้อง
เยอะอยู่
แต่แซ่บบ่ครับ
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดก่อนเห็ดปวก
ปิ้งข่าแซ่บเด้
สดเอาเป็นพอ
โอ้เนาะ
แม่นมันปุ๋ยบ่ติด
มันมื้นเนาะ
เออนั่นล่ะสดโลดคำใหญ่ๆ
ลูกสาวว่าสดเอาว่าซั่น
เป็นโยเราดีเนาะเจ้าก็ได้
นั่นล่ะ ชิมแจ่วแมงดาให้เลาก่อน หอมผัก แมงดาแม่ตู่ให้มา
อ๋อตำแจ่วแมงดา
ทำให้พริกดิบบ่จ้ะ
จ้ะพริกจีเล่าล่ะ
บ่มีแนวเว้าเด้เว้าก็บ่เป็น
เราหิวข้าวเราหิวข้าวเราบอกใคร
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
เอาคือว่าจั่งซั้นครับพ่อหิวข้าวบ่ครับ
เรากินข้าวกับปิ้งนิ่ม
เราอยู่เรือนผู้เดียวมื้อนี้
ไม่เห็นกินข้าวก็น้ำมิ้มครับพี่น้อง
<laughs>
ได้เยอะเขาก็จะ4 โมงแรงเลยอดทาลูก
เอากินกินเถอะ
มาครับพี่น้องมากินข้าว
ดอกนี่ล่ะค่ะ
ดอกอ้วนๆ
เล็งไว้
<laughs> มีการเล่งนะฮะ
ใส่หัวหอมเข้าไปนิดหน่อย
อืม
เบิ่งเนี่ยมือซ้ายสั่นแตดๆๆๆอยู่โหเบิ่งเนี่ย
เป็น
2 ทุ่มแหมบ่ให้ซ้ายหิวของเด้
ไว้เป็นเบาหวาน
<laughs>
อร่อย
หอมเห็ดปวกหอมบักนาวกรุบ
อืม พออิ่มจับแล้วอบๆหน่อยละปัน
นี่ค่ะ
ผลมีแหงได้กินบ่
ถ้าแม่นว่ามีอั่นซอยบักพริกซอยพริกขี้หนูใส่นำนี่สุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณจ้าทราย
มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
มาเด้อครับกินข้าวแลงน้ำ
นิดหน่อย
บรรยากาศฝนตกค่ะ
เดียวครับ